จอมารผงาดฟ้า ตอนที่ 21 บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น หลัวซิว เก็บผลไม้วิญญาณทองคำทั้ง6ลูกที่เปล่งประกายสีทองอย่างระมัดระวัง ใส่ลงในถุงเก็บของ หลังจากนั้นก็รีบออกจากร้าน มุ่งหน้าไปยังสถานที่ใกล้เคียง กับร้านโอสถต้นเฉียง ซึ่งเป็นจุดสำหรับประกาศหาผู้หลอมยาก่อนจะแปะประกาศที่เขาเตรียมไว้ หอต้นหวังแห่งตระกูลหลัว ประกาศรับสมัครนักหลอมยาที่สามารถหลอมยาสามัญระดับสูงได้จำนวน3ตำแหน่ง รางวัลตอบแทนเป็นผลวิญญาณทองคำบนประกาศ ยังระบุที่อยู่และชื่อของเขาไว้ด้วย แม้ว่าหลัวซิวจะมีผลวิญญาณทองคำถึง6ลูก แต่เขาตั้งใจจะเก็บไว้ใช้บางส่วน เพราะผลวิญญาณทองคำนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในการหลอมเม็ดยาสร้างรากฐาน หลัวชิว กลับมายังร้านและเฝ้ารออย่างใจเย็น เขารู้ดีว่าในไม่ช้าจะต้องมีนักหลอมยามาหาอย่างแน่นอน เพราะผลวิญญาณทองคำเป็นผลวิญญาณระดับสูงที่ล้ำค่ายิ่งนัก เป็นสิ่งที่นักหลอมยาทุกคนใฝ่ฝันอยากจะครอบครองจะต้องดึงดูดนักหลอมยาได้มากมายอย่างแน่นอน ในไม่นานนัก ก็มีผู้มาเยือน แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือผู้ที่มาไม่ใช่นักหลอมยา แต่กลับเป็นผู้นำของร้านโอสถต้นเฉียงฮวาเย่วิน ส่วนหลัวลู่จงเองรู้สึกแปลกใจไม่น้อย เขายังไม่รู้ว่าหลัวชูใช้ขนวิญญาณทองคำในการจ้างนักหลอมยาไม่เช่นนั้นเขาคงโวยวายลนลานไปทั่วแล้ว ฮวาเย่วิน ก้าวลงจากรถม้า มุ่งตรงเข้าสู่ร้านโดยไม่รอช้า คราวนี้นางไม่ได้สวมผ้าคลุมหน้าสวมเพียงชุดกระโปรงยาวสีขาวบริสุทธิ์ ดูงดงามระเบียบมาด้วยความสง่างามอันสูงส่ง หลัวชิว มองไปหน้าที่งดงามและแฝงมาด้วยความเศร้าหม่นของนางก่อนเอ่ยถามว่า ท่านฮวา มีเรื่องอะไรหรือ ฮวาเยวินส่งเสียงคือออกมาเบาๆด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึมก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงต่ำว่า เจ้าตั้งใจใช้ผลวิญญาณทองคำเป็นรางวัลจ้างนักหลอมยาจริงๆหรือ หลัวลู่จงนึกกับชะงัก รีบหันหน้าไปมองหลัวซิวทันที เห็นเพียงหลัวซิวพยักหน้าเล็กน้อยก่อนยกมือขึ้นพลางกล่าวว่า มีปัญหาอะไรหรือว่าท่านไม่อนุญาต หลัวลู่จง ตกใจจนร้องออกมาด้วยเสียงแปลกๆก่อนจะตะโกนว่าเจ้าหนุ่ม นี่มีผลวิญญาณทองคำจริงๆแถมยังจะเอามาใช้เป็นรางวัลให้กับนักหลอมยานี่เจ้าบ้าไปซะแล้วหรือ ผลวิญญาณทองคำ หามาได้ยากยิ่ง เป็นสิ่งที่หามาได้ยากมาก โดยปกติแล้วผู้ที่ได้ผลวิญญาณทองคำมักจะเก็บไว้ใช้เองและขายเพียงแค่เปลือกและเมล็ดเท่านั้น หลัวชิว กระแอมสองคำ ก่อนจะหยิบผลวิญญาณทองคำสองลูกที่เปล่งประกายทองคำวางลงบนโต๊ะ ทันทีที่วางลงไปก็มีพลังวิญญาณแปลกประหลาดลอยออกมา ทำให้หลัวลู่จงและฮวาเยวินตกใจไม่น้อย พวกเขาไม่คาดคิดว่าหลัวชิวจะมีผลวิญญาณทองคำถึงสองลูกเจ้า เจ้า เจ้า หลัวลู่จง ชี้ไปที่หลัวซิว ปากไม่สามารถเอ่ยอะไรออกมาสักคำฮวาเยวินถอนหายใจเบาๆ พ่อนางมาจากสำนักใหญ่ จึงเคยเห็นลูกมาพอสมควร แม้กระนั้นนางก็ยังรู้สึกไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่เมื่อเห็นเด็กหนุ่มวัยเยาว์อย่างหลัวซิว กับครอบครองสมบัติล้ำค่ามากมายเช่นนี้ ผลเหวินพันปีเห็ดลิ้นจีนรกยาอสูรพันปีแล้วตอนนี้ยังมีผลวิญญาณทองคำอีก ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นของล้ำค่าที่หาได้ยากยิ่ง และในขณะนั้นหลัวซิวหยิบ ผลวิญญาณทองคำอีกลูกหนึ่งออกมา ซึ่งทำให้หลัวลู่ตงและฮวาเยวิน สั่นสะท้านไปทางล่างหลัวซิวกับหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่า ท่านปู่ ข้ารู้ว่าท่านเก็บงำความสามารถไว้มากทั้งสามลูกนี้ ขอมอบให้ท่านดูแลหนึ่งลูก ขอเป็นการแสดงความกตัญญูอีกสองลูกเป็นรางวัลในการจ้างนักหลอมยา ถึงเวลานี้ถ้ามีนักหลอมยามาท่านช่วยดูแลให้ข้าหน่อย ฮวาเยวิน มองไปที่ผลวิญญาณทองคำสามลูกที่วางอยู่บนโต๊ะ ลอบกัดริมฝีปากสีแดงระเรื่อ ใบหน้าของนางแสดงออกถึงความซับซ้อนที่บอกไม่ถูก ในสายตาของนางหลัวซิวเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการหลอมยาที่หาตัวจับได้ยาก เป็นผู้ที่มีโอกาสเข้าสู่ขอบเขตเจินอู่ได้อย่างสูง แต่ทว่านางกลับไม่สามารถดึงตัวหลัวชิวให้เข้าร่วมกับต้นเฉียงเถาหยวนได้ หลัวลู่จง มือไม้สั่นเล็กน้อย เมื่อเก็บผลวิญญาณทองคำทั้งสามลูกไว้ จากนั้นจึงพยายามบังคับอารมณ์ที่ตื่นเต้นและกระวนกระวายก่อนจะถามว่าเจ้าหนุ่มนี่มันได้มันมาจากที่ไหนกัน หลัวซิวพูดอย่างไม่ใส่ใจ เมื่อคืนข้าไปฝึกฝนที่ภูเขาร้าง เจอกับที่ซ่อนแห่งหนึ่ง ข้าเก็บผลมาทั้งต้นเลย ต้นวิญญาณทองคำมักจะออกผลมาแค่5 ลูก ดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าจะร่ำรวยขึ้นมาจริงๆแล้วนะ ดวงตาของฮวาเยวินที่เต็มไปด้วยเสน่ห์เหลือร้ายกระพริบไปมาที่หลัวชิว ทำให้รู้สึกถึงความยั่วยวนอย่างบอกไม่ถูก หลัวซิว หันหน้าหลบหลีกสายตาของนางก็จะถามว่า ท่านฮวา ท่านมาที่นี่มีเรื่องอะไรหรือ ฮวาเยวิน ส่งเสียงขึ้นฮัดเบาๆก่อนจะกล่าวว่า ก็แค่ต้องการมาดูว่ามีผลวิญญาณทองคำจริงหรือไม่ แต่การกระทำของเจ้ามันเกินไปหน่อยจะสร้างปัญหานะ ก่อนหน้านี้ตระกูลจางไม่ได้ใส่ใจในหอต้นหวังของตระกูลหลวงของเจ้าหรอกแต่ตอนนี้ เจ้ามาใช้ผลวิญญาณทองคำล่อให้นักหลอมยามาร่วมมือ พวกเขาคงไม่ยอมให้เจ้าทำธุรกิจราบรื่นไปแน่ ผู้ใดกล้าขัดขวางข้าจะทำลายมันให้หมด หลัวลู่จงตะโกนเสียงดังเต็มไปด้วยอำนาจ ตอนนี้เขาได้ผลวิญญาณทองคำมาแล้ว ถ้าเวลาเขาสักหน่อย อนาคตในการหลอมยาที่จะช่วยให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคได้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก คุณชายหลัว ขอท่านพิจารณาคำเชิญของข้าก่อนอีกสักครั้ง นี่เป็นโอกาสที่ดี ท่านต้องคิดให้รอบคอบ ดวงตาที่ใสแจ๋วและงดงามของฮวาเยวินแฝงไปด้วยความหวังอย่างอ่อนโยน เมื่อฮวาเยวินจากไปแล้ว หลัวลู่จงก็มองหลัวชิวด้วยสายตาแปลกประหลาด ก่อนจะกระซิบถามว่านี่เจ้าหนู คนผู้นี้เป็นมุขของต้นเชียงเถาหยวนเลยนะ แต่กลับไม่แสดงท่าทีใดๆต่อหน้าเจ้า แล้วอีกอย่าง นางเชิญเจ้าไปทำอะไร หลัวชิวกล่าวว่า นางเชิญข้าเข้าร่วมกับต้นเชียงเถาหยวน แต่ข้าต้องการเข้าร่วมสำนักไทอู่ จึงได้ปฏิเสธนางไปอะไรนะ หลัวลู่จงตกใจเล็กน้อย ก่อนจะทุบกระโหลกของหลัวชิวอย่างแรงและพูดต่อว่าต้นเชียงเถาหยวนนั่นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นักหลอมยาทุกคนปรารถนาเจ้าหนูเอ้ยนี่เจ้ากล้าปฏิเสธไปได้อย่างไรกัน หลัวซิวลูบหัวที่โดนตีจนเจ็บก่อนจะแบะปากและพูดว่าท่านปู่ใหญ่ หญิงผู้นี้เป็นแค่คนรับใช้ในต้นเทียงเถาหยวน ยังมีคนที่ถูกนางหลอกเข้าไปอีกมาก ข้าไม่ทำเรื่องโง่ๆแบบนี้หรอก การเข้าเป็นศิษย์ในสำนักนั้นสำคัญมาก ข้าต้องการเข้าไปในสำนักที่ข้าชื่นชอบ เมื่อกลายเป็นลูกศิษย์ของสำนักใดสำนักหนึ่งแล้วก็จะไม่สามารถออกจากสำนักนั้นได้เว้นไว้ว่าจะถูกไล่ออกจากสำนัก แต่ผู้ที่ถูกไล่ออกไปแล้วสำนักอื่นก็จะไม่รับเข้าร่วมดังนั้นหลัวชิวจะให้ความสำคัญและระมัดระวังในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก หลัวชิว มีซูเมยเหยาสอนวิชาหลอมยาให้ และมีวิชาน้ำลายมังกรในการเร่งให้สมุนไพรเติบโต จึงไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมกับต้นเชียงเถาหยวน เขาจึงตั้งใจที่จะเข้าสำนักไทอู่ ซึ่งเป็นสำนักที่มีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ในไม่นาน ก็มีนักหลอมยาสองคนมาพบหลัวซิว หลัวลู่จงเป็นผู้คัดเลือกเมื่อนักหลอมยามาถึง เขาจะต้องมองไปที่ผลวิญญาณทองคำก่อน และหลัวลู่จงก็หยิบผลวิญญาณทองคำมาอย่างภาคภูมิใจ เมื่อเห็นสีหน้าหลงไหลและอิจฉาของนักหลอมยาหลัวลู่จงในใจก็รู้สึกพอใจและสะใจอย่างยิ่ง หลัวลู่จง จะให้นักหลอมยานำโอสถที่ตัวเองได้หลอมออกมาก่อน แล้วจึงทำให้ยาสมณระดับกลางแก่พวกเขา1 เม็ด เพื่อดูคุณภาพของโอสถ และเวลาที่ใช้ในการหลอมเพื่อที่จะประเมินระดับฝีมือของนักหลอมยาเหล่านั้น สิ่งที่ทำให้หลัวลู่จงรู้สึกหงุดหงิดก็คือ ในแต่ละวันแม้ว่าจะมีผู้มาสมัครมากกว่า10 คน แต่ที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นนักหลอมยาจริงๆก็มีแค่ 2-3 คนเท่านั้น แถมยังสามารถทำตามข้อกำหนดได้อีก พวกเขาเหล่านั้นเป็นแค่กลุ่มคนที่หวังจะเข้ามาหาผลประโยชน์โดยการใช้โอกาสนี้หลอกลวงเท่านั้น หลัวชิวก็ไม่ได้รีบร้อน เพราะหลายๆคนที่เป็นนักหลอมก็มักจะเข้าฌานฝึกฝนหลอมยาอยู่ คงยังไม่ได้รับข่าวสาร เขาคาดว่าภายในไม่กี่วันข้างหน้า จะต้องมีนักหลอมยาจากหลายๆอำนาจในเมืองหวังเข้ามาร่วมการสมัครมากขึ้นอย่างแน่นอน หลัวชิว รับสมัครนักหลอมยาฝีมือดีแค่4คน ใช้ผลวิญญาณทองคำ2ลูกก็เพียงพอ ให้กับนักหลอมยาทั้ง4คนอยู่ที่นี่ได้สักระยะหนึ่งแล้ว เมื่อถึงตอนนั้น หอต้นหวังเขาก็จะรุ่งเรืองขึ้น ไม่ต้องกังวลว่าจะหาผู้ฝึกหลอมยามาไม่ได้ เช่นเดียวกันกับทุกครั้งที่เหลียวซิวออกไปฝึกฝนในตอนเย็นและกลับมาในตอนเช้าตรู่ เขาได้ฝึกหลอมยาที่หอต้นเฉียง แต่ในวันที่ประกาศถูกแปะไปได้เพียง3วัน หลัวชิว ก็เพิ่งกลับมาจากภูเขาลึกนอกเมือง กลับพบว่ามีผู้เฒ่าผมหงอกมากมายมายืนล้อมหน้าร้านหมอต้นหวังตั้งแต่เช้าตรู่ ขณะนั้นท้องฟ้ายังไม่สว่าง หอต้นหวังของเขายังไม่ได้เปิดประตู ทำให้เหล่าผู้สมัครเป็นนักหลอมยาต้องอดทนรอเพราะในฐานะนักหลอมยา พวกเขามักจะอยู่ตำแหน่งสูง แม้จะมีเงินทองมากมายวางอยู่ตรงหน้าพวกเขาก็ไม่สนใจ แต่พวกเขากลับมองว่าพืชสมุนไพรล้ำค่าหายากเหล่านั้นเป็นสมบัติล้ำค่า และมันคือสิ่งที่ไม่สามารถใช้เงินซื้อได้นั่นเอง สำหรับชื่อร้าน หลัวชิวได้คิดไว้ว่า จะใช้ชื่อว่าหอต้นหวัง เพียงแค่สะสมยาอาวุธให้เพียงพอ ก็สามารถเปิดร้านได้แล้ว เพราะมีหลัวลู่ตงซึ่งเป็นนักหลอมยาที่มีประสบการณ์ยาวนานมาคุมร้าน ทำให้นักหลอมยาหลายคนมองว่าหอต้นหวังเป็นร้านที่น่าสนใจ เมื่อประตูเปิดออก บรรดานักหลอมยากว่า10คนเขารีบเข้ามาทักทายหลัวชิวและหลัวลู่จงทันที จากกลิ่นอุ่นๆที่ออกจากตัวของพวกเขา ก็สามารถประเมินระดับฝีมือของนักหลอมยาเหล่านี้ได้ โดยมีแค่2คนเท่านั้นที่มีระดับฝีมือดี ที่เหลือนั้นมีปราณแท้ไม่บริสุทธิ์พอ จึงสามารถหลอมยาได้เพียงระดับต่ำ เหล่านักหลอมยาที่มีฝีมือแค่ครึ่งเดียวเหล่านี้ ส่วนใหญ่ก็แค่หวังว่าตนจะโชคดี แม้ว่าพวกเขาจะรู้ดีว่าเกณฑ์คัดเลือกคงจะสูงมาก แต่เมื่อพวกเขาเข้ามาในหอต้นหวังหลัวเฉียวก็เดินตามเข้าไปด้วย ในขณะนั้นเอง มีชายชราผมสีเหลืองใบหน้ามีรอยย่นเดินเข้ามา เขาก้าวเข้ามาในร้านแล้วตะโกนว่าผู้ใดเป็นคนดูแลที่นี่ออกมาสิ เมื่อชายชราตะโกนออกมาร่างเขาก็ปล่อยพลังไฟที่เข้มข้นทำให้เหล่านักหลอมยา10 กว่าคนสั่นสะท้านไปทั้งตัว เพราะพลังไฟในระดับนี้คือสิ่งที่พวกเขาหมายปอง พวกเขามั่นใจว่าชายพอลาคนนี้ต้องเป็นนักหลอมยาที่มีชื่อเสียงอย่างแน่นอน เพราะนักหลอมยามักจะไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน แต่ชื่อเสียงของพวกเขากลับเป็นที่รู้จักอย่างดีในวงการ หลัวฉิวเดินออกไปแล้วตอบกลับว่าข้าคือผู้ดูแลที่นี่ท่านมีธุระอะไรหรือ ทุกคนต่างรู้ว่าหอต้นหวังเป็นของตระกูลหวัง ซึ่งผู้ดูแลหลักก็คือหลัวชิว ชายชราผมเหลืองมองไปที่หลัวชิว แสดงสีหน้าดูถูกออกมา โดยท่าทางเย่อหยิ่งก่อนจะพูดขึ้นว่าข้าขอสั่งให้เจ้าเปลี่ยนชื่อร้านเดี๋ยวนี้ห้ามใช้ชื่อหอต้นหวัง เพราะพระเจ้าไม่มีสิทธิ์ใช้ชื่อนี้ หลัวชิวขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ข้าตั้งชื่อนี้ไปข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อร่วงเกินท่าน หากท่านมาก่อความวุ่นวายก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ ชายชราผมเหลืองมองหลัวชิวอย่างดูถูกและเย้ยหยันว่า ข้าคือต้นหวังดังนั้นข้าไม่ยอมให้พระเจ้าใช้ชื่อนี้ตั้งเป็นชื่อร้าน ต้นหวังเหรอ เมื่อยินสองคำนี้หลัวลู่จงและเหล่าผู้ที่มาสมัครเป็นนักหลอมยา ทุกคนต่างก็ชะงักไปในทันที ทั่วทั้งแคว้นอู่หนานที่มีประชากรกว่า100 ล้านคน มีนักหลอมยาที่มีทักษะการปรุงยาสูงมากอยู่คนหนึ่ง ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นต้นหวัง และจะมีความสัมพันธ์กับตระกูลจางอีกด้วย ในขณะนั้น พวกเขาสามารถยืนยันได้แล้วว่า ชายชราผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าของพวกเขากับท่าทีเย่อหยิ่งคนนี้คือต้นหวังแห่งแคว้นอู่หนาน หลัวซิว รู้สึกคุ้นชื่อของบุคคลเหล่านี้ เขาจำได้ว่าตอนเด็กมักจะได้ยินชื่อของเขาอยู่บ่อยครั้ง และตอนนี้เขาก็ได้พบกับตัวจริง เขาคิดทันทีว่าคงเป็นตระกูลจางที่ส่งต้นหวังมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลัวชิวขมวดคิ้ว นี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยาก เขาตั้งชื่อร้านว่าหม้อต้นหวัง เพื่อให้มันดูมีอำนาจและน่ากลัว แต่ไม่คิดเลยว่าจะมีต้นหวังตัวจริงมาปรากฏตัว และมาทำลายชื่อร้านของตนเอง ชายผู้นี้กล้าเรียกตัวเองว่าต้นหวังเชียวหรือ ข้าหลอมยามาหลายพันปี ยังเป็นได้แค่ตำแหน่งต้นจง ไม่ต้องคิดถึงตำแหน่งต้นหวังที่สูงกว่านี้หรอก เสียงที่เต็มไปด้วยความดูหมิ่นของซูเมยเหยาดังก้องอยู่ในหัวของหลิวชิว หลัวชิวรู้สึกตกใจเล็กน้อย เขาเพิ่งจะรู้ว่าผู้ที่เป็นนักหลอมยา ที่มีการแบ่งตำแหน่งชื่อเสียงกันด้วย เขายิ้มเยาะอย่างเย็นชาและพูดกับมึงจะบอกว่า เจ้ากล้าเรียกตัวเองว่าเป็นต้นหวังงั้นหรือ เจ้ามีความสามารถไปอวดพวกสำนักงานใหญ่เหล่านั้นไหม ดูสิว่าจะมีใครบ้างที่ด่าคนแก่อวดดีอย่างเจ้าจนต้องร้องไห้ออกมา เมื่อพูดถึงพวกสำนักใหญ่โตเหล่านั้น เหล่านักหลอมยาคนอื่น ต่างก็แสดงท่าทีอยากไป เพราะในสำนักใหญ่โตเหล่านั้น จะมีนักหลอมยาที่มีความสามารถมากกว่าที่นั่น บิงป๊อ จะไม่กล้าเรียกตัวเองว่าต้นหวัง เขาอยู่ได้แค่ในโลกที่ธรรมดาแบบนี้ และใช้ความสามารถไปอวดคนในแคว้นที่ไม่ค่อยมีความสำคัญก็เท่านั้น เมิ่งป๋อ หน้าแดงขึ้นมาได้อย่างเห็นได้ชัด บอกได้เลยว่าเขาถูกทำให้โกรธแล้ว เขาไม่คิดว่าเด็กหนุ่มนั้นจะกล้าดูถูกเขาต่อหน้าแบบนี้ แต่เขาก็ไม่สามารถเถียงอะไรได้ เขารู้ดีว่าเขาเองกับนักหลอมยาในสำนักใหญ่ห่างไกลกันมากแค่ไหน ถ้าเขาไปที่นั่น เขาก็เป็นแค่ลูกน้องตัวเล็กเท่านั้น หลัวชิวเห็นว่าเหมิงป๋อหน้าแดงก่ำจากความโกรธ จึงพูดปลอบใจว่า ถ้าเจ้ามั่นใจในฝีมือหลอมยาของตัวเองมากขนาดนั้นนั่นเรามาประลองกันสักตั้งไหม ผลแพ้ชนะให้นักหลอมยาคนอื่นที่นี่เป็นผู้ตัดสินเองจะดีกว่า ย่อมได้ ถ้าเราจะประลองกัน ก็ควรจะเพิ่มเดิมพันสักหน่อยดีไหม ถ้าข้าแพ้ ข้าจะดียกผลวิญญาณทองคำให้หนึ่งลูกแต่ถ้าเจ้าแพ้ล่ะ การที่หลัวซิวท้าทายต้นหวังในการแข่งขันล้อมยา จึงทำให้บรรดาผู้ที่อยู่ในที่นั้นตกตะลึงอย่างมาก พวกเขาตาค้างและปากกว้างกันทุกคน แม้แต่หลัวลู่จงที่รู้ว่าหลัวชิวมีพรสวรรค์ในการล้อมยา แต่การที่จะท้าทายต้นหวังนั้นถือว่าเขายังไม่ถึงขั้น แต่ข้อเสนอของหลัวชิวนั้นช่างยั่วยวนเสียเหลือเกิน ในโลกแห่งความเป็นจริงมีพลังปราณบางตัวยาและสมุนไพรที่หายากมาก ทำให้นักหลอมยาจากโลกธรรมดาไม่สามารถต้านทานการล่อลวงจากสมุนไพรที่ล้ำค่านี้ได้ <laughs> เสียงหัวเราะของหมิงป๊อดังก้องขึ้นในอากาศถ้าอย่างนั้น ข้าก็ยอมรับคำท้าของเจ้าถ้าหากข้าแพ้ข้าจะมอบเตาหลอมสวนหยางของข้าให้เจ้า เตาหลอมยาสวนหยางนั่นคือเตาหลอมยาที่มีชื่อเสียง โดยมีเรื่องเล่ากันมาว่ามันเป็นเตาที่หมิงป๊อเก็บได้จากที่ไหนสักแห่ง และมันทำจากหินสวนหยางอันล้ำค่า ที่ไม่เพียงแต่มีคุณสมบัติในการหลอมยาที่เหนือจากปกติ แต่มันยังเก็บซ่อนความลับอันน่าทึ่งบางอย่าง ที่ทำให้เมิงป๊อประสบความสำเร็จในการฝึกฝนการหลอมยาอันยิ่งใหญ่ เรานักหลอมยาทุกคนต่างอิจฉาตาร้อน เมื่อเห็นเมิงป๊อนำเตาหลอมยาสีแดงออกมา เตาหลอมยานี้เล็กกระทัดรัด และดูเหมือนจะถูกแกะสลักจากหินอัญมณีสีแดงอย่างปราณีต พื้นผิวของเตามีลวดลายสวยงามมาก เพียงแค่มองจากภายนอกก็รู้ได้ทันทีว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนในโลกธรรมดาจะสามารถสร้างขึ้นมาได้ ถ้าจะเปรียบเทียบระดับของยาระดับสุขนั้น ข้าคงแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย เพื่อความยุติธรรม ข้าขอเปรียบเทียบแค่ยาที่ข้าสามารถหลอมได้ในระดับสูงสุดคือ ยาพลังลมปราณ หลัวซิวกล่าว ด้วยวิธีนี้เขาจะมีโอกาสชนะ และนอกจากนั้นยังเป็นยาระดับสูงสุดที่เขาสามารถหลอมได้ในขณะนี้ ยาพลังลมปราณเป็นยาที่มีประโยชน์มาก สำหรับผู้ที่อยู่ในชั้นฝึกระดับ 6 ในการก้าวเข้าสู่ระดับ 7 ที่เรียกว่าขั้นของปราณแท้ ซึ่งเป็นระดับที่สามารถแปลงพลังชีวิตให้กลายเป็นปราณแท้ได้ เมื่อใช้ยาพลังลมปราณนี้จะช่วยให้นักสู้ระดับ 6 คุ้นเคยกับปราณแท้ได้มากขึ้น สำหรับนักสู้ระดับ 7 การใช้ยาตัวนี้จะช่วยเสริมพลังชีวิตให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทำให้การแปลงพลังเป็นปราณแท้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่มีปัญหา เริ่มตอนนี้เลยไหม เมืองป๋อ พยักหน้าอย่างรวดเร็ว ในสายตาของเขาไม่ว่าความสามารถของหลัวชิวจะเป็นเช่นไร สุดท้ายเขาก็เป็นแค่เด็กน้อย เขาคิดว่าหลัวชิวไม่อาจชนะเขาได้ หากการหลอมยาของเขาไม่ดีพอเขาก็ยอมรับความพ่ายแพ้โดยไม่มีปัญหา เดี๋ยวนี้เลย ถ้าเจ้ามีสมุนไพรแล้วก็ดี ถ้าไม่มีเดี๋ยวเจ้าไปหามาก่อน เราก็ไปปรองกันก็ได้ หลัวเซียวพูดในช่วงเดือนก่อนที่ผ่านมา เขาได้เรียนรู้การหลอมยาหลายชนิดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะยาพลังปราณที่เขาเคยทดลองทำไปหลายครั้ง จากการล้มเหลวในช่วงแรกๆ ตอนนี้เขาเริ่มจับทางได้แล้ว และมันไม่เคยล้มเหลวอีกเลย